สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมกะบ่ได้ไปไสเนาะก็พามาเบิ่งปลานิลอยู่ในหนองนี่แหละครับผมเพราะว่ารุ่นนี้เป็นปลานิลบ่หมันเนาะเพราะว่าเพิ่นแพร่ไว้ครับ เพิ่นครับเดี๋ยวบ่าวนองกับพามาเบิ่งเนาะ เพิ่นก็มากินดีได้พี่น้อง นี่ละม่วนนี่ก็ว่าสิ สอนเอาไปใส่ในแพไว้อยู่ครับพอได้ขายเนาะมื้อนั้นบ่าวนองก็มาตึกแหให้เบิ่งนะครับกับหลานหน่อยเนาะ ก็บ่ตึกบ่ถนัดปานใดครับก็พอได้ส่ำหนึ่ง นี่แหละครับมื้อนี้ครับพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะก็มาให้อาหารเพิ่นครับ นี่ มานั่งเล่นแถวหิมสานี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งปูเบิ่งปลานี่แหละครับก็ ถือว่ามันก็ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องก็พอก้อยอยู่เนาะเฮาเลี้ยงลงใน สานี่ก็ ใหญ่ไวอยู่ครับนี่นี่แหละครับก็ เป็นตะเบิงอีกแบบหนึ่งอยู่ครับม่วนเป็นปลานิลครับ สิมีปลานิลปลานิลบ่หมันเนาะเฮาก็เอามาปล่อยมันสิแพร่ไว้ครับ มันก็สิ เป็นรุ่นที่โตบ่ค่อยใหญ่ครับมันก็ออกลูกเนาะ ประมาณห้านิ้วพี่น้อง ห้านิ้วสี่นิ้วเพิ่นก็ออกลูกเลยเด้ครับแพร่ จักหน่อยหน้าฝนนี่ก็แฮ่งออกลูกหลายเด้อพี่น้อง เป็นลูกน้อยๆหลายเลยครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งเพิ่นกินอาหารเรื่อยๆเนาะมาเบิ่งไกลๆนี่ นี่แหละครับผม เดี๋ยวให้สาวตักเพิ่นซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพราะเราก็สิซูมมาเบิ่งไกลๆนำ แต่กินดีเด้พี่น้องผม เพราะว่าน้ำก็นานี่ก็เป็น น้ำที่บกไว้แน่แล้วเนาะครับขนาดว่าท่านฮอดเดือนหาได้พี่น้อง หน้าหนาวนี่ก็มันก็อยากเลี้ยงปลายากเนาะลูกปลาก็บ่ค่อยมีครับ เฮาก็เลี้ยง แต่ม่วนนี่แหละครับผมไปก่อนเนาะถึงฮอดนาน หน้าฝนครับพี่น้องเฮาก็ค่อยซื้อลูกปลามาเลี้ยง ซ้ำม่วนนั่นน่ะบ่าวน้องก็เฮ็ด บันบ่อกบไว้เนาะก็เตรียมไว้ครับเตรียมดินเตรียมหยังไว้ พอได้ฮอดหน้านั้นเฮาก็จัง เอาลูกเลี้ยงใหม่ครับ นี่ครับก็เป็นตะเบิงครับพี่น้อง มากินเซี่ยวๆ มากินอยู่ไกลๆเลยพี่น้อง ก็พอได้เบิ่งอยู่นำในหนองนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่า ลูกปลามันก็เบิดแล้วเนาะ มันมีอยู่หรอกครับบ่หลายพวกลูกปลาดุกปลาหยังเพิ่นก็ เพาะบ่ทันได้ครับพี่น้องเฮาก็ได้ คือเฮาเฮาขายเบิดแล้วเฮาก็สะลอไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวว่าน้องก็สิเอานี่มาสอน เอาแพครับมาสอนนี่เฮาก็เอาขึ้นไปใส่กระสังเฮาไว้ถ้าขายบัด เพราะว่าซ้ำม่วนนี่เฮาก็ซ้ำเฮาเลี้ยงไว้คือกันเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ ใหญ่ไว้อยู่พี่น้อง เพราะว่าปลานิลก็ โลดีอยู่เด้ครับโลละแพงคือกันนี่ ขายดีคือกันครับพี่น้อง นี่ปลาตะเพียนครับอุ้ยบางทีเด้อครับพี่น้องอ่อนสอนเด้ มีแต่แม่ใหญ่ๆครับ ตึกบาทเดียวนี่ ว่ามันสิถือเป็นปุ่มหมดแล้วพี่น้อง ขึ้นมาไก่เนาะ ก็พอได้เบิ่งอยู่น้ำหนองนี่นะครับก็ มื้อเฮาหยุดเฮาหยังก็มาหว่านอาหารสิครับเป็นตะเบิ่ง ก็มีแฮงอยู่ครับ กับห่มๆนี่เนาะอากาศเย็นๆจักหน่อยครับ ปลานิลปลาอันตะเพียนบ่ใหญ่เติบอยู่เด้ครับพี่น้อง มีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับเนาะ มันอยู่แถวฝั่งนี่ก็หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ อู้อู้ ผมมากินหลายอยู่ครับแต่ว่าก็อยาก ย่านเฮาเนี่ยจักหน่อยอยู่ดอกครับ สิว่านไปทางนั้นเพิ่นคุณนำแน่ ไปบ่
อืม
อู้ไล่กันอยู่พุ่นครับพี่น้อง ปลาคอบ่ปลาคอ ปลาคอรุ่นใหญ่ก็หลายอยู่เด้ครับ ซ้ำผมตึกได้ตอนนั้นเนาะ นี่ ครับ ปลาเข็งปลานี่ก็หลายอยู่เด้ครับ นี่ครับพี่น้อง อู้อู้ เฮ้ยแต่อ่อนซ่อนแท้เด้ อยู่ไกลๆเฮานี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งครับไกลๆเนาะอู้ อู้ อู้ เป็นแต่เบิ่งอยู่เด้พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่น้อครับพี่น้องเอ้ย เอามาไกลๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาไกลๆเฮานี่อู้ อู้มีแต่แม่ใหญ่ๆครับพูด ปลาตะเพียนเนาะแม่ใหญ่ดีแฮงครับ ปลาตะเพียนปลานิล นี่เอามาไกลๆเบิ่ง นี่หล่อมาไกลๆเฮาเลย อืม ลองมัน สวบสตักลงไปเด้อพี่น้องอยู่ไกลแห้งหลายหั่นนะ นี่ครับ ปลาในท้องมาพี่น้องอู้ยอยู่ที่เลยครับ
กำลังเห็น
ปลาในท้องกำลังมาครับ กำลังสิขึ้นมากินน้ำมูที่เลยพี่น้อง ปลาในท้องก็หลายโตอยู่เด้ครับ ปล่อยลงหนีว่ามัน สี่สิบกว่าโตอยู่ครับ ปลาในท้อง
แต่ว่าปลาอันนั้นบ่เห็นเนาะ ปลาจาระเม็ดบ่เห็นเนาะ
อืมปลาจิเลเม็ดนี่อยู่ใต้กระสังเบิดมันบ่มา บ่มากินน้ำหมู ปล่อยลงสุดนั่นหลายเด้ครับบ่าวน้องก็มาปล่อยลงหลายอยู่เนาะ ครับขึ้นมาปลาในท้อง โตงามครับ ก็ค่อยไปพ้อกับบ่าวน้องในคลิปหน้านะครับเนาะ นี่ครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ